สวัสดีครับเพื่อนๆผมพรมีมนะฮะ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับเพื่อนๆ อากาศดีๆครับ จอดพักครับผมแป๊บหนึ่ง นะฮะ สวยๆครับ อ่ะ น้องเอม <laughs> โอเค
อยากไปตรงนั้นอะ
ดูรถด้วยนะ
ดูวันนี้ แฮปปี้
<laughs>
ฮะ